ทักทายนะครับทุกคนคลิปนี้พี่ป๊อปพามากินซาลาเปาแล้วก็ขนมจีบนะฮะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าแยกวัดบางปลาหมอหรือว่าวัดหลวงปู่สุนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นเขาบอกว่าเป็นอุปชาของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะฮะก็จะมีร้านซาลาเปาเล็กๆนะฮะอยู่ร้านหนึ่งเนาะก็จะมีซาลาเปากับขนมจีบนี่แหละเนี่ยพี่ป๊อปซื้อมาแล้วนะฮะไปเดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับเดี๋ยวป๊อปพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ
วัดเนี่ย
ศาลาสี่แยกวัด บางปลาหมอ
บางปลาหมอ
บางปลาหมอหลวงปู่สุนหลวงปู่สุน
ครับหลวงพ่อสุน อาจารย์หลวงพ่อปาน
เอาหลวงปู่สุนนี่เป็นอาจารย์หลวงพ่อปานเหรอ
ครับ ครับเป็นอาจารย์เขา
ก็เป็นร้านซาลาเปาเล็กๆนี่แหละนะฮะมีเต็นท์อยู่สองหลังนะฮะตั้งติดๆกันนะครับอันนี้ผมก็สั่งละผมได้ละลุงก็ยื่นให้นะครับนี่ฮะอันนี้เป็นขนมจีบนะฮะเหลืองสีสันแบบสดใสนะแต่พี่ปอบอกว่าหมูมันเยอะดีอะแล้วก็มีคนเนี่ยมาจอดซื้อตลอดเวลาเลยนะ จริงๆแล้วจะบอกว่าลุงกับป้าเนี่ยเขาก็ขายดีอยู่แล้วแหละนะครับพี่ป๊อปก็เคยมาซื้อกินเนี่ยเป็นประจำประจำอยู่แต่ไม่เคยทำคลิปเลยแต่ว่าสาเหตุที่พี่ป๊อปต้องทำคลิปเนี่ยเพราะว่าเฮ้ยนี่มันประมาณ2 ทุ่มแล้วนะแต่ว่าแกก็แบบยังขายอยู่อะประมาณนี้พี่ป๊อปก็เลยรู้สึกว่าลุงกับป้าสองคนเนี่ยแกขยันดีก็เลยอยากจะทำคลิปเพื่อเป็นการโปรโมทเนาะเผยแพร่ออกไปเพื่อถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วอยู่ในละแวกอำเภอเสนาหรือว่าใกล้เคียงเนี่ยแบบตอนกลางคืนแล้วนึกหิวซาลาเปาอยากกินขนมจีบเนี่ยเพื่อจะแวบมาซื้อของลุงกับป้ากินก็พี่ป๊อปบอกว่าก็มันก็อร่อยนั่นแหละนะฮะก็ขนมจีบแต่ว่าแบบขนมจีบเนี่ยคือหมูเยอะมากเห็นไหมบรรยากาศมีคนแวะมาซื้อตลอดนะจริงๆในช่วงพี่ป๊อปอยู่เนี่ย ก็มีคนแวะเข้ามาซื้อ2คนนะฮะเป็นคลิปสั้นๆเนาะนำมาฝากให้กับทุกคนได้ดูได้ชมกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านนะครับไปดูบรรยากาศแบบสดๆอ่ะว่าลุงกับป้าเขาพูดคุยกับลูกค้าอะไรบ้างนะครับ
จิ้มใส่เลยแยก ไปลูกสาวมันมาให้พวกนี้มันผัดเอง
แล้วกลางวันทำอะไรบ้าง
เช้าออกนะ
เอาไปออกตลาดนัดนะ
เย็นลุงก็ออกในบางวันนี่วันนี้เขาไม่ได้ออก
ก็คือไปขายเนี่ยเหรอซาลาเปาเนี่ยเหรอ
ขายขนมจีบกับจ้อปู
อ๋อที่ตลาด
ที่นี่ขายซาลาเปากับขนมจีบ
อ๋อตลาดนัดที่ไหนป่ะ
นี่สามกอเนี่ย3 วันลุงก็ลง
อ๋อ
แล้วก็เนี่ยพรุ่งนี้เขาก็ลงฝั่งวัด
อืม
พรุ่งนี้เขาก็ลงฝั่งวัด
แล้วป้าก็มาขายอยู่ตรงนี้
ป้าขายอยู่ในกระหลานสองคน หากินกันไปลูกเนาะ ก็มีหลานเป็นเพื่อนแล้วก็เราก็ระวังเอา
จริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่พี่ป๊อปมองเห็นเนี่ยพี่ป๊อปรู้สึกว่าลุงกับป้านี่แกขยันนะแล้วก็นึกถึงคำพูดอยู่คำที่เขาบอกว่าไม่มีความยากจนในหมู่ของคนขยันเนี่ยเอาจริงๆลุงกับป้านี่แกก็อายุ60กว่าแล้วเนาะแต่แกก็แบบขยันนะทำมาหากินหาเงินถึงมันจะเป็นเงินที่มันอาจจะไม่ได้เยอะนะในแต่ละวันน่ะแต่แกก็มีความสุขและก็สามารถที่จะเลี้ยงดูตนเองได้นะพี่ป๊อปคิดว่าคนเราเนาะเมื่อมีมือมีเท้าครบเนี่ยมันก็ควรจะแบบนี้แหละนะครับออกมาทำมาหากินไม่ต้องไปขอตังค์ใครไม่ต้องไปหลอกลวงใครนะฮะแบบเนี้ยมันก็เป็นอาชีพสุจริตแล้วก็สบายใจอ่ะเนาะถึงมันอาจจะได้เงินเล็กๆน้อยๆแต่มันก็เป็นความสุขอ่ะเนาะเอาไปซื้อข้าวกินเอาไปซื้อกับข้าวกินอะไรเงี้ยมาดูแลตัวเองได้แบบสบายๆก็ขอชื่นชมนะลุงกับป้าแล้วก็ถ้าใครผ่านมาตรงแยกวัดหลวงปู่สุนหรือว่าวัดบางปลาหมอเนี่ยตอนค่ำๆเย็นๆแบบนี้เนาะก็แวะอุดหนุนลุงกับป้าได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดี